ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่อง The Last of Us EP ที่ 4 มานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆใครที่ได้ดู EP ที่ 4 กันมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบ EP ที่ 4 ตรงนี้กันบ้างไหมส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมว่าในตอนนี้มันสั้นไปหน่อยนะ <laughs> ก็ประมาณ 40 นาทีได้ใช่ไหมสำหรับผมแล้วผมว่าผมยังคงชอบการนำเสนอเหมือนเดิมครับมา EP นี้เนี่ยตัวซีรีส์มันยังคงมีปมมีเรื่องราวที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยต้องติดตามใน EP ต่อไปเหมือนเดิมอย่างเช่นเฮนรี่ที่หัวหน้ากลุ่มคนนี้เธอพูดถึงเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่และไอ้หลุมยุบตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรอะไรที่มันอยู่ในนั้นทำไมต้องปิดบังด้วยและการที่เอลลี่เธอยิงคนเพื่อช่วยโจและบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกเนี่ยแสดงว่าเอลลี่เธอเคยฆ่าคนหรือเคยทำร้ายใครมาก่อนใช่ไหมปมคำถามตรงนี้ใน EP นี้มันยังไม่ถูกตอบนะครับผมว่านู่นแหละไม่ EP 5 ก็น่าจะเป็น EP ต่อๆไปคงน่าจะได้รู้ใน EP ที่ 4 ตรงนี้เนี่ยตัวซีรีส์จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างโจกับเอลลี่ครับเราจะเห็นได้ว่าทั้งโจทั้งเอลลี่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนจะมีการเล่นมุกหรือยิงคำถามกวนๆใส่กันและกันตั้งแต่เริ่มจนจบเลยถูกไหมก็คือความสัมพันธ์ความสนิทสนมเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีนั่นแหละอย่างเช่นทำไมต้องปิดตู้เสื้อผ้าเบาๆด้วยเอ้าเพราะตู้เสื้อผ้ามีชุดนอนอยู่ไงแฮะหรืออย่างเช่นรู้ไหมหมีคือตัวการทำให้โลกร้อนนะ ไหนเป็นงั้นล่ะ เอาก็หมีขั้วโลกไงแฮะอะไรแบบเนี้ยมันก็ยิงมุกกันไปแบบนี้แหละเอลลี่เนี่ยเป็นคนพาเล่นผมว่าตรงนี้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่ารักดีซึ่งใน EP นี้เนี่ยถ้าใครได้ดูมาแล้วมันจะไม่ได้มีแค่มุมน่ารักน่ารักระหว่างโจกับเอลลี่เท่านั้นถูกไหมเพราะว่าเราจะได้เห็นความโหดหรือสัมผัสได้ถึงประสบการณ์อันโชกโชนของโจด้วยครับในตอนที่เอลลี่เธอใช้ปืนยิงผู้ชายคนนี้เพื่อช่วยโจอ่ะให้ตายสิตอนแรกผมคิดว่าโจเนี่ยเขาจะปล่อยไปนะแต่ที่ไหนได้แม่เจ้าโจของเราเนี่ยฆ่าทิ้งเลยจ้าและแม่งก่อนตายไอ้หมอนี่แม่งมีการร้องหาแม่ด้วย ชิบหายทีกะจะไปปล้นเขาอ่ะนะ สมควรแล้วมึงส่วนไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้ที่นำโดยแคทเธอรีนเนี่ยพวกเขาก็ไม่ใช่กลุ่มของไฟไฟหรือเฟรด้านะครับเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ตั้งตนขึ้นมาแบบเป็นศาลเตี้ยอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือไอ้วัยรุ่น3คนที่พวกมันดักซุ่มโจมตีโจกับเอลลี่เนี่ยพวกมันทั้ง3คนเป็นคนในกลุ่มของแคทเธอรีนครับพอแคทเธอรีนกับทุกคนในกลุ่มมาเห็นศพของทั้ง3คนนี้เข้าพวกเขาทุกคนเนี่ยต่างก็พากันเข้าใจกันเอาเองเลยนะว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของเฮนรี่คนนั้นแน่ๆซึ่งเฮนรี่คนนี้เนี่ยเป็นใครกุมความลับอะไรเอาไว้ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้พวกเขาคิดว่าฝีมือของโจที่ฆ่าทั้ง3คนตรงนี้เนี่ยมันเป็นฝีมือของเฮนรี่ไงและใน EP นี้นอกจากที่โจกับเอลลี่จะดูสนิทสนมกันมากกว่าเดิมกว่าทุกๆ EP ที่ผ่านมาแล้วตอนจบของ EP ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบชิบหายอะไรของมึงวะเนี่ยอีกด้วยก็คือโจกับเอลลี่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็กะจะนอนพักผ่อนเอาแรงสบายๆกันใช่ไหมเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยโจเขาก็กะจะพาเอลลี่เนี่ยหนีออกไปจากตัวเมืองเมืองนี้แต่ให้ตายสิดันมาเจอไอ้เด็กกระโปงที่ไหนก็ไม่รู้โอ้โหคือแบบเนาะ เล่นจ่อปืนใส่โจเลยไงสวยเลยมึงโจเว้ยผมเดานะผมว่าไอเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นคนของแคทเธอรีนครับแต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะอันนี้คือเดาก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับเพื่อนๆว่าชะตากรรมของโจกับเอลลี่เนี่ยทั้งสองคนพวกเขาจะมีชะตากรรมเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยว EP ที่5เนี่ยพวกเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยกันต่อนะครับเพื่อนๆ